ข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวของน้องเต๋ากลูต้านั่นเองนะคะ ข่าวบริงบริงเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเขามีผลงานซิทคอมเมดี้เรื่องแรกเลยทีเดียวนะคะ นั่นคือ CP Sausage Mansion ซีซั่นที่ 2 ค่ะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายกันใน Mansion แล้ว เขาออกไปถึงนอกสถานที่นะคะ ไปถ่ายกันที่สวนจตุจักรเลยทีเดียวค่ะ นอกจากงานนี้เนี่ยถือว่าพิเศษที่เป็นซิทคอมเรื่องแรกของน้องเต๋าแล้วเนี่ยน้องเต๋ายังได้ร่วมแสดงกับพี่เป้อารักษ์ด้วยนะคะ งานวันนั้นจะเป็นยังไงบ้าง Ozoning Fresh มีภาพมาฝากกันค่ะ
สวัสดีครับก็วันนี้นะครับเต๋าก็มารับบทเป็นเต๋าเองนั่นเองนะฮะก็เป็นนักร้องนะครับเป็นเอฟเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะแล้วก็จะมี แขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนะฮะพี่เป้อารักษ์นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเห็นอยู่ในเทปเดียวกันด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมว่า จะเป็นยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไงทำไมต้องมาเจอกันอะไรอย่างนี้นะครับยังไงก็ขอฝากนะครับผมผลงานในชิ้นนี้นะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญซิทคอมเรื่องแรกเลยก็ว่าได้เลยครับผมที่ www.sausagemansion.com นะครับผมตอนนี้ก็ ซีซั่น2ก็ยังออนไลน์อยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับผมก็ไปตามดูได้นะครับผมก็จะลงไปในนั้นเร็วๆนี้นะครับผมแล้วเจอกันครับ
หลังจากคุณเต๋าแล้วเรามีการแสดงอีกหนึ่งชุดนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมบริจาคกันนะครับ เรามีบริจาคด้วยนะครับ ก็มาบริจาคกันได้นะครับอ่ะเรามาดูกลุ่มต่อไปครับ กลุ่มนี้ขอบอกว่ามองไม่เห็นนะครับเขาอยู่ในโลกแห่งความมืดนะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวง Sausage ด้วยครับ
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สวนจตุจักรนะคะ ก็เป็นกิจกรรมของ Sausage Mansion Season 2 นะคะ ซึ่งSausage Mansion Season 1 เนี่ยเป็นซิทคอมออนไลน์ครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราได้รับการตอบรับค่อนข้างดีมากนะคะ มีผู้ชมประมาณ 3 ล้านกว่าวิว ครั้งนี้เราก็เลย จัดกิจกรรม Sausage Mansion Season 2 นะคะ ก็เป็นซิทคอมภาคต่อของ Season 1 ซึ่งคราวนี้ใน Season 2 เราก็มีกิจกรรมเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือ มี Happening ซึ่งเป็นมินิคอนเสิร์ตเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งพล็อตของเรื่องเนี่ยก็คือชาว Sausage Mansion เนี่ยจะต้องหาเงินค่าไถ่นะคะ เพื่อมาไถ่ปลาคาร์ฟยังไงลองติดตามชมกันดูนะคะ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ชาว Sausage Mansion เนี่ยจะต้องมาระดมทุนนะคะ ก็จัดเป็นมินิคอนเสิร์ตโดยที่มีเซอร์ไพรส์ให้กับคนดู โดยที่เรามีการเชิญน้องเต๋า AF8 นะคะ นอกจากนั้นก็มีคุณเป้อารักษ์เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
อุ้ยตายแล้วขาวสะท้อนแดดเลยนะคะ น้องเต๋าพี่ดูจากตรงนี้เนี่ยแสบตา bling bling มากนะคะ ออร่าออกมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากซิทคอมเมดี้เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของน้องเต๋าด้วยนะคะสำหรับ CP Sausage Mansion ซีซั่นที่ 2 ค่ะ ติดตามกันได้เลยนะคะที่ www.sausagemansion.com ค่ะ